ผิดบาปขอพระองค์ทรงยกโทษอภัยความผิดบาปที่ข้าพระองค์ได้กระทำขอพระโลหิตอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ทรงปกคลุมและชำระความผิดบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดพระเจ้า ขอทรงชำระตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือจิตใจคำพูดหรือการกระทำบาปทุกอย่างของพวกเราทั้งหลายขอพระโลหิตอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ครอบคลุมและชำระให้สะอาดหมดจดไร้มลทินบาปทุกอย่างด้วยเถิดพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าค่ะให้เราอธิษฐานนะคะ เพื่อการนมัสการในเช้านี้ค่ะฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ทั้งหลายขอร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอ จะทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางการนมัสการของพวกเราที่นี่ขอพระองค์เข้ามาฟื้นฟูจิตใจเข้ามาฟื้นฟูจิตวิญญาณของพวกเราทั้งหลายเพื่อที่ทุกคนจะได้พบกับสันติสุขและให้ทุกคนได้พบกับความชื่นบานความชื่นชมยินดีและขอพระองค์ทรงโปรดเทความโปรดปรานของพระองค์ลงมาท่ามกลางพวกเราทั้งหลายที่นี่ ด้วยเถิดพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ให้เรามาอธิษฐานนะคะเพื่อสุขภาพของพวกเราทุกๆคนที่มีอาการเจ็บป่วยนะคะฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐผู้ทรงฤทธานุภาพไม่มีสิ่งใดที่ทรงกระทำไม่ได้ลูกขออธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ขอการรักษาที่มายังผู้ที่เจ็บป่วยซึ่งกำลังทุกข์ทรมานจากโรคที่เป็นอยู่ขอการปลอบโยนของพระองค์มาเหนือผู้ที่เจ็บป่วยให้พวกเราได้รับกำลังและมีสันติสุขภายในจิตใจขออธิษฐานเผื่อน้องพี่น้องผู้เชื่อให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพที่ดีที่พระองค์ทรงสร้างไว้ขอพระองค์ทรงประทานร่างกายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังเพื่อใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความชื่นชมยินดีขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ทรงปกคลุมพวกเราและสถิตอยู่เหนือเราทุกๆคนด้วยเถิดพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ให้เราอธิษฐานนะคะเพื่อการเดินทางของพี่น้องนะคะที่กำลังจะเดินทางมานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทั้งหลายขอร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อการเดินทางของพี่น้องในทุกๆคนขอให้การเดินทางของพี่น้องทุกๆคนเป็นไปด้วยความปลอดภัยที่มาจากพระองค์ขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ทรง ปกคลุมปกป้องพิทักษ์เอาไว้ให้มีความปลอดภัยที่มาจากพระองค์ลูกขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดูแลและความปลอดภัยที่มาจากพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะให้เรามาอธิษฐานนะคะเพื่อหน้าที่การงานของพวกเราด้วยกันค่ะ ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขออธิษฐาน ขอพระองค์ทรงอวยพรหน้าที่การงานของพี่น้องที่ได้ทำอยู่
พระวิญญาณพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าทรงชนพระองค์ เจ้าข้าพระเจ้าของพระองค์เจ้าข้าพระองค์
ขอให้พระองค์เป็นพระเจ้าเหนือการงาน
พระเจ้าเจ้าข้าขอพระองค์เจ้าอวยพรหน้าที่
ขอพวกเราทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนพึ่งพาพระองค์ในทุกๆขั้นตอนในการทำงานและเพิ่มเติมความรู้ความสามารถเพื่อที่จะ
ของพระองค์เจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้าและคนที่เราเชื่อพระเจ้า พระเจ้าข้า
ทำงานได้อย่างเกิดผลหากมีปัญหาในการทำงาน
ขอพระเจ้าทรง
ที่ทำอยู่ขอให้พระเจ้าทรงเสริมสติปัญญาให้เราเพื่อเราจะได้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ที่มาจากพระองค์และขอให้มีค่าใช้จ่ายที่เพียงพอ
ทรงรักษาพวกเรา บริการรับใช้ในการติดตามพระเจ้า และทั้งหลายขอพระเยซูที่เรา
โดยการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์เจ้าอวยพรหน้าที่การงานของพระองค์ขอบพระเจ้า
ให้เราอธิษฐานนะคะเผื่อครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกๆที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าด้วยกันค่ะฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้า
โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
พระประสงค์ของพระองค์ทรงปรารถนาให้คนที่เรารักได้กลับมาเชื่อและไว้วางใจในพระองค์พระเจ้า
พระเจ้าทรง ประทานพวกเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าในที่พระองค์ พระองค์เจ้าเจ้าข้า
ในเวลานี้พวกเราของทั้งหลายขออธิษฐาน
ว่า ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร ที่ช่วยเรา
เผื่อครอบครัว
เพื่อของพระเจ้า
ของเราที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าขอพระองค์ทรงทำงานในจิตใจของพวกเขาเพื่อที่เขาจะได้มีจิตใจที่ร้อนรน
ของพระองค์ โอ้พระ เจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์เจ้าเคลื่อนไหว โดยอิทธิพล
อยากจะรู้จักกับพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจของพวกเขา
ชีวิตของพวกเรา ที่จะปรารถนานมัสการพระเจ้าอย่าง พระองค์ ลูกหลานพระเจ้า พระเจ้าเจ้า ขอพระองค์ประทาน ความรักของพระองค์มาเป็นครอบครัว
เพื่อพวกเขาจะได้กลับใจมาเชื่อในพระองค์
ของพวกเราด้วยพระบิดาเจ้าข้า
เพื่อพวกเขาจะได้รับความรอดจากพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าปลำโยบนึกสภาพของโยบสิคะสูญเสียทุกอย่างภรรยาก็ด่าอีกตัวก็ป่วยเป็นโรคเรื้อนและยังเจอเพื่อนที่บอกว่าโยบชั่วแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยโยบมีความชั่วที่ใหญ่โตมากมันคงทำให้โยบคนนี้นะคะรู้สึกแบบหนักหน่วงขึ้นกว่าเดิม
ขอพระเจ้าเยี่ยมเยียน พระบิดาพระองค์ที่ช่วยและของพระเจ้าที่
เปรียบเทียบเหมือนนักเดินทางคนหนึ่งนะคะแบบเหมือนเรามีกระเป๋าเป้อยู่สะพายอยู่ด้านหลัง แบบทุกวันมีคนใส่ก้อนหินลงไปในกระเป๋าเป้ของเราทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งมันเต็มกระเป๋ามันเต็มหลัง ต่อให้นักเดินทางคนนั้นนะคะ จะแข็งแรงสักเท่าไหร่เขาก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วเพราะเขาต้องแบกภาระก้อนหินที่เต็มกระเป๋าของเขาทุกคนที่เคยทำผิดพลาดนะคะ ก็เปรียบเสมือนนักเดินทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเหมือนกันเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแต่คำพูดบางคนที่ตำหนิเรา เอาเรื่องเก่าๆมาพูดซ้ำๆเอาเรื่องไม่ดีมาบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอกและใส่ทุกๆวันทุกๆวันในที่สุดมันก็จะกลายเป็นความหนักหน่วงที่ทำให้คนที่ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว คำตินะคะบางครั้งก็เป็นเหมือนการใส่ก้อนหิน ในการเปลี่ยนพยายามหาคำอธิบายว่าทำไมพระเจ้าที่แสนดีจึงปล่อยให้ชีวิตคนดีๆต้องเจอกับความทุกข์เหตุผลที่หนึ่งที่เราคิดได้ก็คือใช่สิก็เพราะว่าพระเจ้าไม่มีฤทธิ์ไง บางคนก็เลยบอกว่าในโลกนี้ไม่มีพระเจ้าก็เพราะว่าเห็นไหมทำไมเคราะห์ร้ายถึงเกิดขึ้นกับคนดีๆเหตุผลที่สองก็คือพระเจ้าไม่ยุติธรรมไงพระองค์ก็เลยไม่ปกป้องคนดีปล่อยให้คนดีไม่มีความรุ่งเรืองเหตุผลที่สามก็คือมนุษย์ทำบาป นี่คือเหตุผลในชุดความคิดที่มีต่อเพื่อนทั้งสามของโยบในเมื่อมันไม่ใช่ข้อหนึ่งและข้อสองพระเจ้ามีฤทธานุภาพสูงสุดพระเจ้าบริสุทธิ์และยุติธรรมเพราะฉะนั้นเหตุผลเดียวที่ เพื่อนทั้งสามของโยบจะมองได้กับทุกข์ของโยบก็คือโยบทำบาป ที่ลูกของโยบต้องตายเพราะลูกของโยบทำบาปการด่วนสรุปนี้มันได้สร้างความผิด และผลิตคำพูดและก็บั่นทอนจิตใจของโยบเพื่อนทั้งสามคนไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันมีข้อที่สี่คือมันมีซาตานอยู่ในชีวิตทั้งหมด เราอยู่ในโลกที่ร่วงหล่น แม้ว่า เราไม่ขับรถชนไปชนคนอื่นนะคะกระเป๋าไป ปรากฏว่ากระเป๋าสตางค์เขาหายจริงๆไม่มีจริงๆด้วยความโกรธนะคะเขารีบตะโกน แล้วก็ตวาดใส่ ผู้ที่ขอมาติดรถคนนั้นบอกว่าเอากระเป๋าตังค์มาเอากระเป๋าตังค์มา ลงไปจากรถเดี๋ยวนี้ คนที่ขอติดรถก็รีบโยนกระเป๋าตังค์ให้เขาและลงไปจากรถเขากลับบ้านด้วยความตื่นเต้นนะคะมือสั่นด้วยความกลัวว่าเขารอดพ้นจากมิจฉาชีพและเมื่อกลับถึงบ้านเขาเล่าให้ภรรยาของเขาฟังว่าบอกว่าเนี่ยเธอผมรับคนมานะแต่เขาเป็นมิจฉาชีพผมกลัวมากๆเลยภรรยาบอกโอ้น่าตื่นเต้นจังแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแบบแป๊บนึงฉันจะบอกคุณว่าคุณลืมกระเป๋าสตางค์ที่บ้านนะ ภรรยาก็บอกว่าช่วยเล่าต่อเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงตกลงใครเป็นมิจฉาชีพคะ เพราะว่าลูกเขาตาย และบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยคุณก็ยังมีลูกอีกหนึ่งคนแต่มันไม่สามารถชดเชยลูกที่ตายไป กับลูกอีกคนที่เหลืออยู่ได้ คำพูดที่ขาดความเห็นอกเห็นใจนะคะแม้ด้วยความปรารถนาดีด้วยความหวังดีมันก็จะทำร้ายได้พ่อแม่ทำไมทำร้ายลูกด้วยคำพูดได้ ทั้งที่พ่อแม่รักลูกก็เพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องความรัก อย่างเดียว เพื่อนของโยบก็รักกัน สามีคุณกลับคืนมา สิ่งใดที่คุณเกลียดกำลังสอนคุณเรื่องความรักที่ไร้เงื่อนไข สิ่งใดที่คุณกลัวกำลังสอนคุณให้เอาชนะความกลัวนั้น และสิ่งใดที่คุณไม่ได้กำลังสอนให้คุณรู้จักปล่อยมันไป เมื่อปรับมุมมองกับสิ่งที่ไม่ได้ดังใจ พยายามคิดมันในแง่มุมใหม่ๆ สิ่งต่างๆก็จะเกิดผลดีกับ คนที่รักพระเยซูคริสต์ค่ะ และในเวลานี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะลุกขึ้นยืนนะคะและก็ บั่นทอนซึ่งกันและกัน และมีใครบางคนทำให้ท่านเจ็บช้ำขอให้ท่านตัดสินใจ ยกโทษและให้อภัย ให้สันติสุขและการคืนดีเข้ามาปกป้องจิตใจของท่าน เพราะวันนี้เราเป็นลูกของพระองค์ เราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าค่ะ